สวัสดีค่ะ เชอนุน Radiant Abundance แสงแห่งความอุดมสมบูรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการจัดการความงี่เง่าในตัวเองเพื่อเปิดชีวิตที่ดีกว่า หลายๆครั้งนะคะในชีวิตของเรา มักจะพบกับสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ค่ะ บางทีเราอาจจะมี ความโมโห ความเครียด หรือบางคนอาจจะอารมณ์ขึ้นๆลงๆค่ะ อาจจะทำให้เรารู้สึก ทำให้การตอบสนองหรือทำสิ่งต่างๆ บางทีมันอาจจะไม่ดีค่ะ ทำให้เรารู้สึกไม่ภาคภูมิใจในภายหลัง ดังนั้นความงี่เง่าหรือความไม่พอใจที่เกิดขึ้นในตัวเอง อาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ ในชีวิตส่วนตัว ในการทำงาน หรือแม้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การรู้จักวิธีการและควบคุมมันค่ะ สิ่งเหล่านี้นะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยในเรื่องของการจัดการอารมณ์ เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกว่า วิธีการ ที่ทำให้ชีวิตมีความสงบและสมดุลมากขึ้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และในคลิปนี้นะคะ เราจะมาสำรวจวิธีการจัดการความงี่เง่าในตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยที่ เริ่มต้น นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้เราจัดการ กับตัวเองก่อน ดังนั้น ก่อนที่ เราจะเริ่มต้นนะคะ ให้เรา รู้จักในเรื่องของความงี่เง่าก่อน ความงี่เง่ามันคืออะไร ความงี่เง่าในตัวเราเนี่ยค่ะ เกิดจากหลายปัจจัย บางคนอาจจะเกิดจากความเครียด จากงาน ความไม่พอใจในสถานการณ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่ง ไม่สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงไง ที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้ ปัจจัยเหล่านี้ค่ะจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่สามารถควบคุมได้ คือถ้าเรียกก็คือการที่เราจัดการความคิดนะคะ หรืออารมณ์ ได้ไม่ดี มันจะทำให้เกิดพฤติกรรมที่มันไม่ดี การรับรู้ของเราเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย มันจะส่งผลต่อการตอบสนองทางอารมณ์ และพฤติกรรมที่ตามมา การที่เรามีความรู้เกี่ยวกับความคิดที่ไม่ดี หรือว่าเชิงลบ มันก็ทำให้ เราเนี่ยค่ะ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง หรือว่าจัดการความงี่เง่าได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญ โดยเฉพาะความรู้ในเรื่องของการจัดการสิ่งที่มันไม่ดี หลังจากนั้นนะคะ ให้เราลองมาสำรวจตัวเองค่ะ แล้วก็สำรวจดูซิว่าการรับรู้ความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้าง การเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดในการจัดการความงี่เง่าคือการรับรู้ว่าเรากำลังมีอารมณ์อะไร มีความรู้สึกยังไงบ้างในขณะนี้ และการที่เราไม่ยอมรับความรู้สึกหรือปฏิเสธความงี่เง่าเหล่านี้ มันจะต้องทำยังไง นะคะ อย่างแรกเนี่ย ให้เราหยุดนิ่ง แล้วทบทวนตัวเองก่อน ตอนนี้เรามีความรู้สึกโกรธใช่ไหม เราโมโหใช่ไหม เราเครียดใช่ไหม นิ่งสักพักก่อนค่ะ สังเกตตัวเองว่าคุณตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง เหตุการณ์ไหนเนี่ยมันมากระตุ้นอารมณ์นี้ให้มันเกิดขึ้น หยุดนิ่งกับตัวเองก่อนค่ะ หลังจากนั้นให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร แล้ววิธีเนี้ยค่ะ มันจะเป็นวิธีที่จะช่วยให้คุณหาสาเหตุที่แท้จริงของความงี่เง่าของตัวเองด้วย เช่นเวลาที่เราอยู่ในที่ประชุม แล้วการประชุมมันไม่ได้ เกิดผลตามที่เราคาดหวังไว้อะ เราอาจจะรู้สึกโกรธ ไม่พอใจ สิ่งที่คุณทำตอนนี้ค่ะ ก็คือที่คุณควรจะทำนะคะ เวลาที่คุณไม่พอใจ คือการหยุดสักครู่หนึ่ง แล้วก็เริ่มสังเกตตัวเอง เอ๊ะ ทำไมรู้สึกแบบนี้ บางทีมันอาจจะเป็นความเครียดจากงานที่เรามีอยู่หรือความกดดัน จากผู้บังคับบัญชาไหม อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้รู้ที่มาที่ไปของปัญหานั้น แล้วก็อารมณ์นั้นด้วย หลังจากนั้นนะคะ หายใจเข้า ผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจเข้านะคะ เราจะรู้สึกว่าความงี่เง่าที่มันกำลังเกิดขึ้น เอ๊ะ มันจะเริ่มลดน้อยลง นะคะ การใช้เทคนิคในเรื่องของการหายใจและการผ่อนคลายเนี่ย มันเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในเรื่องของการลดความตึงเครียด แล้วก็ควบคุมอารมณ์ ดังนั้นเขามีทฤษฎีหนึ่งที่เรียกว่า mindfulness meditation นะคะ คือการหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ผ่อนคลายร่างกาย เราเชื่อว่าเราอยู่กับปัจจุบันการหายใจตรงนี้จะเป็นการควบคุมอารมณ์ของเราให้ดีขึ้น ดังนั้นการหายใจลึกๆเข้าผ่านจมูกอะค่ะ แล้วก็ปล่อยลมหายใจออกทางปาก การหายใจเข้าลึกๆจะทำให้เราผ่อนคลาย แล้วก็ลดระดับความเครียดลงได้ หากคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มีความเครียด หรือมีความงี่เง่า ให้เราลองหายใจลึกๆสัก5นาที เพื่อเพิ่มพลังงานบวก ลดความโกรธลง นะคะ ก่อนที่เราจะตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ คุณรู้สึกโกรธ ให้ลองหายใจก่อน ลองหายใจเข้าลึกๆนะคะ นับ1ถึง10ในใจ ให้มันมีระยะเวลาในการผ่อนคลาย ให้เรานิ่งกับตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะพูดหรือทำอะไรลงไป อันนี้คือการรู้ทันอารมณ์ของเรา หลังจากนั้นนะคะ กลับมาที่ตนเอง ให้เราเปลี่ยนความคิดตอนนั้น นะคะ เปลี่ยนความคิดตอนนั้น การคิดบวกก็เป็นหนึ่งในวิธีที่จะช่วยลดความงี่เง่า แล้วทำให้เรามีทัศนคติที่ดีในการเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทาย การเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะทำให้เราจัดการอารมณ์ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ถ้าพูดในเรื่องของการเปลี่ยนความคิดใช่ไหมคะ ความคิดลบให้เป็นบวก จะทำให้เราสามารถรับมือกับความเครียดและความท้าทายได้ดียิ่งขึ้น แต่ก่อนเราอาจจะมองว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ ทำไมมันถึงยากจังเลยในการพูดให้คนอื่นเข้าใจ ทำไมมันถึงไม่เป็นแบบนี้ ให้ลองเปลี่ยนใหม่อะค่ะ เปลี่ยนสถานการณ์ เปลี่ยนความคิดที่อยู่ในใจของเรา เมื่อมันเกิดสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกโกรธ ให้ถามตัวเองว่าสิ่งที่จะทำให้ฉันเติบโตเนี่ย สิ่งเนี้ยมันทำให้ฉันเติบโตขึ้นได้ยังไงจากสถานการณ์นี้ ให้เรามองหาประโยชน์จากสถานการณ์ เหล่านี้ค่ะ เพื่อทำให้เราเนี่ยรู้ทันอารมณ์แล้วก็จัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ดีกว่า หากเรารู้สึกโมโห เมื่อเจอปัญหาในที่ทำงาน อาจจะลองถามว่าเฮ้ย เนี่ย ฉันจะจัดการปัญหานี้ ได้ยังไงบ้าง การจัดการปัญหานี้จะช่วยให้ฉันเรียนรู้อะไรได้บ้าง หรือการพยายามหาทางแก้ไขนี้ ทำให้ฉันมีพัฒนาการมากขึ้น ยังไง มากขึ้นแค่ไหน นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราต้องยอมรับว่ามันคือความไม่สมบูรณ์แบบ คนที่เขาประสบความสำเร็จ ในการจัดการความงี่เง่าเนี่ย มักจะยอมรับ ว่าชีวิตมันไม่ได้สมบูรณ์แบบนะ การยอมรับว่าสถานการณ์บางอย่างไม่สามารถควบคุมได้ มันทำให้เรามีความสงบและสามารถรับมือกับความท้าทายได้ดีกว่า นะคะ ดังนั้นการยอมรับความรู้สึกหรือสถานการณ์ที่มันควบคุมไม่ได้เนี่ย มันก็ยังเป็นสิ่งที่ยังคง เราจะต้องมีความมุ่งมั่น นะคะ ที่จะต้องเข้าใจสิ่งนั้น เราต้องยอมรับว่าบางสิ่งในชีวิตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ คนบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ สถานการณ์บางสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้ และก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ นะคะ ดังนั้นเรามุ่งมั่นในสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ และปล่อยวางได้โดยที่ไม่ต้องควบคุมค่ะ จัดการที่ตัวเราก่อน หากเรารู้สึกโกรธ เช่น การที่เพื่อนทำสิ่งที่เราไม่ชอบ เราอาจจะต้องยอมรับว่าทุกคนมีความคิดเห็นที่มันแตกต่างกัน และไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยนทุกอย่างให้มันสมบูรณ์แบบ หรือเปลี่ยนให้เขามาชอบเรา หรือว่า เปลี่ยนให้ เขา ทำในสิ่งที่เราอยาก ได้แบบนี้ ดังนั้นสรุปเลยในเรื่องของการจัดการความงี่เง่าในตัวเอง นะคะ เราสามารถทำได้ด้วยการรู้จักตนเอง การปรับพฤติกรรมเพื่อการควบคุมอารมณ์ให้ดีขึ้น หรือการสำรวจตัวเองนั่นแหละ ใช้เทคนิคในเรื่องของการหายใจเข้าหายใจออก การผ่อนคลาย การคิดบวก การยอมรับว่าทุกอย่างมันไม่ได้เพอร์เฟกต์ค่ะ มันไม่ได้สมบูรณ์แบบตามที่เรา อาจจะแบบคิดมา สิ่งนี้จะทำให้เราเนี่ยช่วยลดความเครียดแล้วก็อารมณ์ที่มันไม่ดี การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการคิดที่มีประสิทธิภาพจะช่วยให้คุณมีความสุขและความสงบมากยิ่งขึ้นนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ Radiant Abundance ขอบคุณค่ะ